เป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชาย เกย์ก็ได้เป็นตุ๊ดก็ได้แล้วแต่ไม่ได้ซีเรียสครับเรื่องนี้ พี่สาวเป็นคนตั้งให้ครับ หนูก็จะเป็นแบบ LGBTQ พี่สาวก็จะเรียกว่าส้มตำกระเทย มันแซ่บแซ่บถึกใจอะรสชาติอีสานแท้ๆชอบคุยชอบเมาชื่อร้านมันก็เข้ากับ character ของเรา ช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดไม่มีอะไรทำพี่สาวแนะนำให้ขายส้มตำดีไหมเผื่อมีรายได้ระหว่างปิดเทอมทำทุกวันไม่มีวันหยุดเหนื่อยมากๆถึงจะหยุดไม่ท้อนะครับพี่เพราะว่าเราเจอผู้คนมันสนุกดีบอกกับตัวเองว่าต้องสู้นะบางวันขายไม่ได้เราก็ยังต้องขายนะครับพี่ก็คือคนข้างหลังรอความหวังกับเราอยู่แบบคอย support คอยแบบโทรมาถามหาว่าขายดีไหมหนูว่าขายดีถึงบางวันก็จะขายดีบ้างไม่ดีบ้างหนูก็ขายดีตลอดค่ะเพราะว่าครอบครัวทางบ้านก็คือ ไม่ต้องแบบกังวลกับเราอย่างนี้ ถ้าเราขยันตั้งใจมีกินมีใช้แน่นอนค่ะคุณพี่ ชื่อโชคดี โชคชัย พันวิสูอายุ 29 ปีร้านส้มตำกระเทยตะวันนาค่ะ